ติดลิขสิทธิ์
ตู้ซับ สิบสองนิ้ว ของ Boswick นะคะ ก็ลูกค้าเอามาเนี่ยดอกเนี้ยต้องซ่อม ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำซับเบสตู้ซับเบสสิบสองนิ้ว ก็ เสร็จเรียบร้อย สั่งทำหนึ่งใบเองค่ะ ตู้ไม้อัด ก็ เดี๋ยวลองเสียง เรียบร้อย รอรับตังค์ ตู้เปล่ากับซ่อมลำโพง ใบนี้ก็มี ไม่แพง นะคะเพราะว่าช่วงนี้เงินหายากเราก็พยายามเซฟแล้วก็ประหยัดให้กับลูกค้าได้มากที่สุด ตู้ก็ใช้ยาวๆไปเลยคราวนี้ เป็นตู้ไม้อัดโดนน้ำได้ หนึ่งใบ